Project sekai colorful stage featuring Hatsune miku。
ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลยนะครับ ผมกับผมโยชิอีกเช่นเคยนะ ตอนนี้แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Project Sekai Colorful Stage featuring Hatsune Miku นั่นเอง ซึ่งตามที่เคยบอกไปในคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะว่าผมจะเล่นเกมนี้ลงเกมนี้ในช่องนี้นะ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างสิ มิกุต้องมากับเสียงเพลง และเสียงเพลงมากับอะไรครับ ลิขสิทธิ์นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยผมได้คิดไว้ว่าผมจะไม่ลงเพลงของเกมนี้เลย แต่ว่าจะมาทำรีวิวให้ดูกัน ก็อย่าให้เสียเวลานะไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มที่ฝั่งขวาเลย ก็มีหน้าเมนูทั้งหมดกี่อันวะเนี่ย ประมาณสิบห้าหรือเปล่าวะ ประมาณนั้นนะฮะ เริ่มจากแถบสีม่วงก่อนละกัน เป็นแถบเติมเงิน พวกแพ็กเกจต่างๆ รวมถึง บี พี ไม่รู้เกมนี้มันมีมันเรียกว่าอะไรนะ แต่ผมจะเรียกว่า บี พี ให้คนเข้าใจกัน ก็แพ็กเพจเอ้ยแพ็กเพจสเต็ปอัพ แล้วก็แลกเหรียญต่างๆ อันนี้ไว้อัพ limit break ตัวละคร ซึ่งถ้าใครมีเหลือๆแล้วไม่ได้ทำอะไรก็เอามาแลกได้ ของเด็ดๆที่ผมว่าโอเคก็จะเป็นตัวนี้ การันตีสามดาวกับบาสกิล ที่เหลือคือมันหาได้หมดเลย อันนี้ใบจากกาชาเอามาแลกได้ ใบเกลือนั่นแหละ <laughs> คือใบเกลือ ครบสามสิบใบ แลกได้เลยหนึ่งตัว ก็อันนี้ อ้อ นี่อีเวนต์ แลกเลยแล้วกัน แลกมันแลกสดๆนี่แหละ อันต่อไปเป็นตั๋วแลกตัวละคร ตั๋วทองเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ที่เราแลกมาเนี่ย แต่อันนั้นมันเป็นแบบเปิดกาชา อันนี้จะเป็นแบบแลกได้เลย ซึ่งตอนเราเริ่มเล่นเนี่ย มันจะแจกมาหนึ่งใบ ซึ่งผมแลกไปแล้ว ในนี้มีปะวะ ไม่น่ามี ไม่น่ามี ผมแลกไปแล้ว อันนี้มีมีมีอยู่ มีอยู่ มีตัวนี้ที่ผมแลกไป แล้วก็อันนี้ใบสำหรับเสียง cover คือจะเป็นใบที่เอาไว้แลกเพลงที่ cover โดยตัวละครนั้นๆนั่นเอง เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งตื่น ต่อไปก็เป็นโปรไฟล์ของเรา ซึ่งอันนี้เป็นของผม ใครอยากแอดก็แอดมาได้เลย ตัวเล็กก็ตามนี้ ส่วน Twitter อันนี้ก็เป็นทวิตเดียวกับที่ผมใช้อยู่ ที่อยู่ในปก YouTube นั่นแหละ อันเดียวกัน อันนี้แต่งตัวละคร <laughs> จีบี เอาไว้ดู live stream ไอคอนเสิร์ต แต่งได้ แล้วก็ gift box <coughs> ก็ตอนนี้คือผมรับของไปหมดแล้ว มันก็จะมี list ว่าเรารับอะไรไปบ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็นของ login ประจำวันอะไม่น่ามีอะไร ก็ บี พี กี่เลเวลวะเนี่ย เยอะอยู่อะผมไม่เคยปั่นถึงสักครั้ง อันนี้ก็ภารกิจรายสัปดาห์นะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็ achievement ให้เราทำ อ่านไม่ออก แล้วก็ friend ตอนนี้มีอยู่แค่สามคน คนแรกสุดนี้อันนี้เป็นเพื่อนผมนะฮะ ไม่เกี่ยว อันนี้ให้หาเพื่อนใช่ไหมโอเค ไม่มีเพื่อนเล่นอยู่แล้ว มีคนเดียว แล้วตรงหน้าตัวละครเนี่ย ไอ้หน้าเมนูเนี่ยจะมีตัวละครจิบิยืนอยู่ ซึ่งจะสุ่มทุกครั้งที่เราเข้าเกมมา หรือสลับฉากนั่นเอง ซึ่งฉากก็จะมีทั้งหมด ตอนนี้เป็นใน Virtual World จะมีอยู่ห้า World ก็ตามทีมภายในเกมเลย ซึ่งเรื่องทีมเนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดที่หลังแล้วกัน ก็จะมีของ ตอนนี้เราอยู่ทีมของโมโมจัม จะเป็นเวที เวทีแสดงนั่นเอง แจกให้ดูสักตัวแล้วกัน ลินนี่แหละ ไม่ต้องไปอ่านในเรื่องฮะ อ่านไม่ออก ต่อไปก็เป็นของลีโอนิดก็จะเป็นห้องดนตรีไปซ้อมกันนั่นเอง มีกีตาร์ แล้วกล้องจุลทรรศน์มันเกี่ยวอะไรปะ แล้วก็ seventy-five hour ไม่มีคนเลย มันจะเป็นเหมือน เรียกว่าอะไรไงวะ เรียกไม่ถูกอันนี้ ใครรู้ก็เม้นบอกผมหน่อยแล้วกัน ผมเรียกไม่ถูก แล้วก็ส่วนสนุกของทีม เอ่อ อันนี้อ่านไม่ออก ชื่อทีมมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ อ่านไม่ออก เออ แล้วก็มี shop ของที่นั้นๆด้วย จะเป็นของตกแต่งแล้วก็บวกโบนัสให้กับตัวละครต่างๆภายในทีม อันนี้ทีมโปรดผมเลย Vivid Best Square ทีมโปรดผม อัพเลยแล้วกัน <laughs> ไอ้ของตกแต่งนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันตันเลเวลเท่าไหร่นะ ใครรู้ก็เม้นบอกหน่อย ต่อไปก็มาที่โลกปกติกัน จะมีอยู่ เจ็ดที่ เป็นโรงเรียนสองที่ ซึ่งที่ที่มีรูปรถเข็น เดี๋ยวผมวงให้แล้วกัน เข้าไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากข้างบน ก็มีตัวละครยืนอยู่ ซึ่งจะสุ่มนะฮะ แล้วก็ร้านดอกไม้ เอาไว้บวกโบนัสตามธาตุตามประเภทของตัวละคร ทางนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันเป๊ะเลย มีตัวละครจิ้นแล้วหน่อย แต่ทุกครั้งที่เราจิ้นเนี่ยจะได้เพชรฟรีสิบเม็ดนะฮะ ต่อไปก็ซ้ายสุด จะเป็นเหมือนทางเดิน <coughs> ซึ่งอันนี้คือไม่มีตัวละครใครอยู่เลย อันนี้เดี๋ยวไปพูดที่หลังนะว่ามันคืออะไร เรานี่เหมือนกันนะ ทางเดินเหมือนกัน จะมีอากิโตะยืนอยู่ กดแล้วหน่อย แล้วก็จะมีทางลิงก์ที่สามารถไปที่ต่างๆได้เลย อันนี้ลิงก์ไปไหนวะ อ๋อ ไปที่ห้างแล้วกัน จะมีร้านขายแฟชั่นกับ อีโมด สติกเกอร์นั่นแหละ มีของทุกทีมนั่นแหละ ของครบเลย อันนี้ อันนี้จะของอีเวนต์พิเศษหรืออะไรสักอย่าง อันนี้ผมเหมาไปหมดแล้ว วิวิดแบนด์เนี่ย อวย <laughs> อวยทั้งทีมครับ ไม่ได้อวยแค่ตัว แล้วก็ร้านซีดี จะเป็นร้านขายเพลง โซนขายเพลง แล้วก็แบบ cover ไม่เปิดแล้วกัน ลิขสิทธิ์ กลัว แล้วก็สวนสนุก อ้าว คนนี้ยืนอยู่ กดเลยแล้วกัน ตรงนี้น่าจะหมดแล้ว ผมรีวิวอะไร โดยมึนๆก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ผมก็เพิ่งตื่น เรามาที่ขวาล่างกันเลยดีกว่า สี่ปุ่มข้างล่าง ไล่ตั้งแต่ฝั่งซ้ายเข้ามา ผมไล่เป็นกาชา ใช้สามเพชร เอ้ย สามพันเพชรในการเปิดหนึ่งครั้ง แล้วก็จะแยกเพชรนะ เพชรฟรีกับเพชรเติม เพชรฟรีใช้ครึ่งเดียวคือพันห้า แล้วก็นี้อย่างที่บอกนะ ตั๋ว ตัวที่แรกมาตอนนู้น สามารถเอามาเปิดตัวนี้ได้ การันตีสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัวไหนก็ตามดวง ไปก็มาส่วนที่การอัปเกรดตัวละคร หรือการ customize ตัวละครเรานั่นเอง เริ่มจากเออสองปุ่มข้างล่างก่อนละกัน เป็นปุ่ม list ตัวละคร เป็นประวัติส่วนตัว ขอข้ามเลยแล้วกัน แล้วก็เป็น list ตัวละครทั้งหมดที่เรามี ผมมีไม่เยอะหรอก เล่นมาไม่นาน แล้วก็เริ่มจากปุ่มใหญ่ๆสองปุ่มสีเหลืองกับสีส้ม นี่ปุ่มจัด อันนี้เป็นหน้าต่างการจัดทีมนั่นเอง มีทั้งหมดสิบทีม ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยบังคับต้องมีห้าคนเท่านั้น และห้ามใส่ตัวละครซ้ำกัน ไม่งั้นจะเด้ง จะทำให้ดู เอาโคฮาเนะเข้า เห็นไหมครับ น้องจะหลุดออกไปเลย เออ เอานี่เข้าก็ดี ไหนดีกว่าวะ หาแป๊บน้องอยู่ไหนวะ โอเค สีดาวดีกว่า ใส่สีดาวแล้วกัน แล้วก็เป็นส่วนของ training นี่จะเป็นการอัพเลเวลตัวละคร ซึ่งตัวละครหนึ่งดาวจะตันที่สามสิบ สองดาวตันที่ เอ้ย สองดาวนี้เอาสามสิบเหมือนกันเนาะ เอาหนึ่งดาวยี่สิบ สองดาวสามสิบ สามดาวสี่สิบ เมื่อปลดล็อกดาวรุ้งจะเป็นห้าสิบ สี่ดาวห้าสิบ ปลดดาวรุ้งเป็นหกสิบ เดี๋ยวขึ้นซับเอาแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นการอัพ การอัพดาวรุ้ง ซึ่งจะอัพได้แค่สามกับสี่ดาวเท่านั้น อัพโชว์ได้สักตัวไหมเนี่ย ของไม่พอ อันนี้จะเป็นการอัพ เอ่อ limit break ตัวละคร ซึ่งอัพได้ถึงห้าขั้น เอ้ย อัพโชว์ได้อยู่อันนี้ อ่าเล่นไปเลยเพื่อน ซึ่งการอัพแต่ละครั้งก็จะได้ status เพิ่ม ก็จะเหมือนกันหมดเลย ก็ช่องสุดท้ายเป็นการอัปเกรด skill อัพโชว์ได้ไหมนี่ ของพอว่าวะ ไม่พอ อ่า โอเคตัวนี้อัพได้ Achievement เด้งเลยทีเดียว แล้วก็มาที่ปุ่ม ฝั่งขวาของปุ่ม เป็นปุ่มรูปเสื้อกับ รูปเอ่อเหรียญ นี่คือสีฟ้ากับสีเขียวนั่นเอง อันบนเนี่ยจะเป็น costume ของตัวละคร สามารถ customize ได้ตามที่ต้องการ อันนี้มิกูก็จะแยกเป็นของของเวอร์ชันแต่ละทีม เดี๋ยวกดให้ดูสักตัวแล้วกัน เอาตัวอ้วนนี่แหละ จะมีส่วนของชุด อันนี้เครื่องตกแต่งน่าจะใช่นะ แล้วก็ทรงผม เหมือนกันหมดเลย ก็มาที่ Achievement Achievement นี่จะเป็นของตัวละคร แยกตัวละครนะ โอ้ของเลเวลใกล้ขึ้นแล้วเว้ย โอ้ยเริ่มกระตุกแล้ว เอ้ยไม่ใช่สิ ต่อไปก็เป็นส่วนของเนื้อเรื่องจะมีเนื้อเรื่องหลักกับ เอ่อเป็นอีเวนต์ ซึ่งเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทีม ทีมเลยก็จะมี Virtual Singer Leonid Momo Jump Vivid Bass Square แล้วก็อ่าไอทีมนี้ผมอ่านไม่ออก แล้วก็ เจ็ดสิบห้า hours หรือเปล่า ผมไม่รู้นะ อันนี้เพื่อนผมบอกมาอีกทีหนึ่ง ผมก็ลืมแปลมาก่อนอัดคลิปด้วย ซึ่งก็จะมีเลเวล ของในเรื่อง ของแต่ละทีมนะ ทุกเนื้อเรื่องตามที่ ยี่สิบ ไม่เปิดโชว์แล้วกัน เก็บไว้ เอาไว้ทำซับไทย แล้วก็อีเวนต์ จะมีของอีเวนต์ทุกอีเวนต์เลย ตั้งแต่เปิดเกมมา แล้วก็มีแบ่งแยกทีมด้วย เผื่อคนแบบ จะดูของทีมนี้ทีมนี้ทีมนั้นๆนะฮะ ตัวอวยไม่มีอะไรปล่อยแม่ง แล้วก็มาถึงจุดเด่นนะก็คือปุ่มรูปปุ่มสีเขียว ฝั่งขวาสุดนั่นเอง นี่การปุ่มเล่นนั่นเอง ซึ่งอันนี้น่าจะเกิดความชิบหายกับผมได้เพราะผมไม่สามารถกดเข้าไปดูได้ เพราะไม่งั้นลิขสิทธิ์ถามหาแน่นอน เริ่มจากปุ่มล่างสุดแล้วกัน Virtual Live จะเป็นการโชว์คอนเสิร์ตของตัวละคร ซึ่งจะมีการกำหนดเวลาเอาไว้ ซึ่งวันที่และเวลาเนี่ย เป็นเวลาของไทย อาจจะเลทสักประมาณครึ่งอาจจะเราอาจจะเลทกว่าสักประมาณชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมง ก็อย่าลืมเข้ามากันด้วยนะฮะ ซึ่งทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ย หากเราดูจนจบเนี่ย ยามนั้นต้องดูตั้งแต่เริ่มจนจบจะได้เพชรฟรีสามร้อยเพชร ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วก็ส่วนของ เอ็ม วี ที่ปุ่มปุ่มสีเทาๆนะฮะผมไม่สามารถกดเข้าไปได้เพราะไม่งั้นลิขสิทธิ์แน่นอน ปุ่มบันไดนี้เป็นดันรายวัน เรียกว่ารายวันได้ไหมเพราะมันเล่นได้วันละครั้ง เออว่างั้นก็ได้นะ ผมกดเข้าไปดูไม่ได้ แล้วซึ่งในการปลดล็อกเนี่ยคือเอาตัวละครเนี่ยหน้านั้นตัวละครนั้นๆเนี่ย ไปเล่นในโหมดออนไลน์ประมาณสามสิบครั้งนั่นเองเพื่อเป็นการปลดล็อกหนึ่งตัว ผมก็เล่นมาสักพักใหญ่ปลดไปสามตัวเอง ตามความอวย แล้วก็ Multi Live ก็คือเอาไปเล่นกับเพื่อนนั่นเอง ก็มีสองแบบกับสร้างห้องกับ สุ่ม ส่วนสองมุมสีขาวข้างล่างคือการจอยห้อง อ๋อเมื่อกี้ลืมให้ดูจะมีส่วนของอีเวนท์ที่อยู่ตรง มุมซ้ายใกล้ๆปุ่มย้อนกลับอ่ะ เห็นไหมครับ นั่นแหละ ก็จะมีในเรื่องของอีเวนต์ซึ่งถ้าจบไปแล้ว ถ้ามาในอีเวนต์นี้ถ้าเราดูไปในอีเวนต์นี้ได้เพชรฟรีห้าสิบแต่ถ้าไปดูย้อนหลังก็ได้แค่ ตั๋วที่เอาไว้อัพเอ้ยตั๋วที่ไว้ซื้อเพลง มืออีกแล้วเนี่ย <coughs> แล้วก็ร้านค้าของอีเวนต์ ซึ่งมีของอีเวนต์ล่าสุดกับอีเวนต์ก่อนหน้านี้ เมื่ออีเวนต์ใหม่เข้ามาแทนที่ก็ ร้านค้าก็อันนี้ก็จะหายไป การตั้งค่าการใช้พลังงานสูงสุดอยู่ที่สิบ กลับมาที่ตรงนี้กันต่อ จะมีปุ่มข้างล่างอีก สิบเอ็ด ปุ่ม มีปุ่มหน้าเมนูปุ่มการแจ้งเตือนที่ผม ให้ดูตอนต้นคลิปนั่นแหละที่ผมเปิดทิ้งไว้ ก็กระเป๋าว่าเรามีของอะไรบ้าง จนมากครับไม่มีอะไรเลยเอ้ยเมื่อกี้ข้างล่างอะไร อ๋อของ ตกแต่ง ตอนนี้แปลงตัวละครเป็นชิ้นส่วนข้างบน เอาตัวละครที่ได้มาจากการเกลือเอามาแปลง แล้วก็สติกเกอร์เอามาแต่งได้ สังเกตว่าผมเกือบครึ่งนึงจะเป็นของชิราชิหมดเลย อ่าเฮ้ยลืมดูชื่อตัวละครเลย ขอรีวิวทั้งแถบก่อนแล้วกัน เอาหมดแล้วดีกว่า โอเคไปดูที่ชื่อตัวละครกันเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นชื่อภาษาไทยให้ ก็ดูเอาแล้วกันนะฮะ ชื่อตัวละครก็ตามนั้นเลย อ้อรีวิวต่อส่วนของตั้งค่า อันนี้เป็นตั้งค่าตอนเราเล่นนั่นเอง speed ก็นี้ผมตั้งไว้ที่ สิบจุดห้า ก็รู้สึกว่ามันกำลังดี อันอันอื่นนี้ผมก็ลงลงหลงลืมๆแล้วเอาผมก็ แล้วเพื่อนผมก็เป็นคนสอนตั้งด้วย อันนี้ก็เสียง จะมี บี จี เอ็ม เอส อี อันนี้น่าจะ Sound Effect อันล่างสุดนี้ผมไม่แน่ใจ น่าเป็นตอนตอนเล่นกับ ตอนอยู่หน้าหน้าเมนูพวกนี้นะแล้วก็ เพลงน่าเป็นเลือกตัวเวอร์ชัน cover กับตัวปกติ ในส่วนการ transfer data ขอข้ามแล้วกัน อันนี้ อ๋อ น่าจะติดต่อ support อันนี้เป็นการเช็คว่าเรามีเพชรเท่าไหร่ เพชรฟรีเท่าไหร่ เพชรเติมเท่าไหร่ อันนี้ไม่ถึงยอดเติมหรือเปล่า ผมไม่ได้เติมนะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย มันไม่โหลดล่ะ อันนี้กลับไปหน้า title หรือเปล่า อ่าใช่โดยกลับไปหน้า title โอเค come back ต่อไปก็ไปปุ่มหน้าหลัก สมมติเราอยู่ตรงนี้ อยู่หน้าเลือกตัวละคร แต่ขี้เกียจกดกลับ อ่า สิ่งท้ายก็เป็นตรง อ่า สายล่างก็เป็นโฆษณานั่นเอง พวกอีเวนต์ใหม่ ตู้กาชาใหม่ อีเวนต์ที่กำลังจะเข้ามา บี พี อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ผมตกหล่นอะไรไปก็ ขออภัยด้วยนะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายอยากจะบอกทุกคนก็คือ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆหรือกด subscribe ไปด้วยนะ จะได้พลาดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเอง แล้วก็ผมมีแฟนเพจด้วยนะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลย จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ก่อนคนอื่นนะฮะ แล้วก็อาจจะเห็นสบายนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ